สวัสดีครับผมก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมไปเปลี่ยนกระถางบอนสีที่มีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับผม บอนสีรัตนรุ่งเรืองนะครับผมเขาก็จะมีดินของเขานะครับผมซึ่งดินของเขาก็มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปดูด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่า ดินของเขาจะเป็นดินพิเศษนะครับผมซึ่งโทนใบสีของเขานะครับจะมีสีแดงนะครับผมซึ่งสีแดงนะครับผมเขาต้องการดินแบบไหนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปดูด้วยกันเลยครับผมว่าผมจะมีวิธีการผสมดินยังไงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนน้องบอนสีรัตนรุ่งเรืองยังไงนะครับเพื่อนๆครับและเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับผมก็คือไอ้หมื่นนะครับผม
ว้าว
ผมไม่รู้ว่าไอ้หมื่นนี่ก็คือต้นละหมื่นหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปชมด้วยกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นใบก้ามปูของเรานะครับผมโอ้ยไม่ใช่ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นดินนะครับผมที่ผมเตรียมไว้นะครับผมก็จะมีใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปู3ส่วนนะครับผมแล้วก็ดิน1ส่วนนะครับผมนี่นะครับ ดินแทบจะไม่มีเลยนะครับผมมีแต่ใบก้ามปูนะครับผม หลังจากที่เราใส่ดินแล้วก็ใส่ใบก้ามปูแล้วนะครับผมเราก็จะมีใบมะขามนะครับผมนี่ก็จะเป็น ใบมะขามที่ผมไปเก็บมานะครับผมใต้ต้นมะขามนะครับ นี่นะครับ นำลงไปเลยนะครับผม1ส่วนนะครับผม นี่นะครับ หมักไว้นะครับผมหมักจนเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับผมแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ปรุงอาหารนะครับผมเนี่ย แล้วก็ปรุงอาหารเพื่อบอนสีของเรานะครับ บอนสีที่เขามีสีจัดนะครับผมหรือว่าสีดุนะครับก็เป็นสีแดงนั่นเองนะครับผม ให้เราใส่ใบมะขามไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเขาชอบมากเลยนะครับผมเวลาที่เขากัดสีแดงๆนะครับผมเขาจะชอบใบมะขามมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีกรด ความเป็นด่างนะครับผม นี่นะครับผม ผสมให้เข้ากันนะครับผม ก็ใช้ไม่หมดนะครับผมก็เอาไว้เผื่อต้นอื่นด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับผมก็ <laughs> เป็นลูกชาวสวนนะครับผม ถ้าดินผมหมดนะครับผมก็จะผสมไว้ในถังแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม เผื่อว่าเวลาที่เราจะใช้เปลี่ยนกระถางบอนสี นะครับเราก็หยิบง่ายๆนะครับผมนำมาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็หมักไปในตัวด้วยนะครับผมใครมี หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับผมก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ พยายามขยำขยำนะครับผมให้ใบก้ามปูเขาแตกละเอียดแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มา ดูวิธีเปลี่ยนบอนสีที่มีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับผม ตอนนี้น้องเขาก็เริ่มโต3ใบ4ใบแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าน้องเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระถางไซส์6นิ้วแล้วนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ถ้าเรา ดูแล้วนะครับผมอยากให้น้องเขาโตไวๆนะครับเราก็พยายามเปลี่ยนกระถางให้บ่อยๆนะครับผมบอนสีของเราก็จะได้โตไวๆนะครับเขาก็จะมีแหล่งหาอาหารนะครับผมมีดิน หาอาหารนะครับผมไปเลี้ยงลำต้นนะครับ โอเคครับผมดินของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขยำจนละเอียดเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ให้ได้ดินแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ เราก็ จะไปเปลี่ยนกระถางบอนสีรัตนรุ่งเรืองด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับไปกันเลยครับ นี่ก็จะเป็น บอนสีรัตนรุ่งเรืองนะครับผมที่เราจะนำไปเปลี่ยนกระถางนะครับ นี่นะครับ แดงมากๆเลยนะครับผม ตั้งไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นกระถาง6นิ้วนะครับผมที่เราจะ นำมาเปลี่ยนน้องเขานะครับ ก่อนอื่นเอา แหนแดงออกก่อนนะครับผม เตรียมกระถางให้พร้อมนะครับผม แล้วก็จะนำดินเราลงไปเลยครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรา ใส่ปุ๋ย ฮอสโมโคสนะครับผมสักประมาณ 6-7 เม็ดนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นบอนสีรัตนรุ่งเรืองของเรานะครับผม น้องก็กำลังโตนะครับผมยังไม่โตมากนะครับแต่ว่าผมต้องการเปลี่ยนกระถางเพื่อว่าให้น้องเขาโตไวๆนะครับผม โตไวๆนะครับ โอเค นี่นะครับผมรากเขาก็เริ่มจะโผล่ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะนำดินด้านล่างออกนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม ก็จะวางลงไปเลยนะครับ ค่อยๆวางให้มันเสมอกันนะครับผม เพื่อความสวยงามของต้นบอนสีของเรานะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรานำ ดิน หย่อนลงไปให้เต็มกระถางนะครับ กดให้แน่นหน่อยนิดนึงนะครับผม เพราะว่าใบก้ามปูของเรา มีความนิ่มนวลมากๆเลยนะครับ น้องมีความเป็นสีชมพูสวยมากครับผมตรงนี้ครับ นี่นะครับผมกดลงไปนิดนึงนะครับ โอเคครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็ จะนำไปแช่น้ำนะครับ นี่นะครับผม น้ำของเรานะครับ ก็รดน้ำที่ใบก่อนนะครับผม ทำง่ายๆครับผมทำไม่ยากนะครับ แล้วก็นำน้องลงไปแช่ในน้ำเลยนะครับผมเพื่อให้ดินเขาชุ่มนะครับผมด้านล่างของ ต้นบอนสีของเรานะครับก็จะได้ ชุ่มทั่วกันเลยนะครับ นะครับผมจากนั้นก็รดด้านบนเลยนะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นบอนสีรัตนรุ่งเรืองของเรานะครับผมซึ่งผมนำมาเปลี่ยนกระถางนะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ สวยงามไหมครับผมนี่นะครับผมน้องเขาก็จะมีความสีแดงเงา เรียววาวนะครับผมแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของบอนเทพบอนแรนะครับผมนี่นะครับ บอนสีที่มีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับผมตอนนี้ก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือไอ้หมื่นนะครับผมนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นผลงานของอาจารย์ปอนะครับผมบอนสีรัตนรุ่งเรืองนะครับผมหรือว่าไอ้หมื่นนะครับผมสุดยอดครับผมความสวยงามของน้องเขานะครับ นี่นะครับผมใครมีไว้ในสวนนะครับผมก็รีบๆทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมเป็นไม้แรไม้เทพปี65เลยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมขอบพระคุณมากครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ